สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Daily Brief กับผมธนงขันทองครับ ประธานาธิบดีโจ Biden ของสหรัฐและประธานาธิบดี Xi Jinping ของจีนนะครับมีการพูดคุยกันผ่าน video conference ในวันอังคารที่ สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับท่ามกลางความขัดแย้งของมหาอำนาจทั้งสองประเทศนะครับเป็นเบอร์หนึ่งและเบอร์สองนะครับซึ่งขณะนี้มีความตึงเครียดกันค่อนข้างที่จะมากเลยทีเดียว นับว่าเป็นครั้งที่สามนะครับที่มีการพูดคุยกันระหว่าง Biden กับ Xi Jinping นะครับครั้งแรกคุยกันหลังจากที่ Biden ขึ้นมารับตำแหน่งใหม่ๆช่วงเดือน มกราคมและครั้งที่สองนะครับก็มีการพูดคุยกันในวันที่เก้า กันยายนที่ผ่านมาครั้งนี้นะครับก็เป็นความพยายามจากฝ่ายสหรัฐนะครับที่จะดูช่องทางว่าจะสามารถพูดคุยอะไรกับทางด้านจีนบ้างแต่เนื้อหาหลักนะครับไม่สามารถที่จะตกลงอะไรกันได้อย่างเป็นรูปเป็นร่างนะครับโดยโจ Biden บอกว่าต้องระมัดระวังนะครับมหาอำนาจทั้งสองประเทศนะครับที่ กำลังอยู่บนพื้นฐานของการแข่งขันกันนะครับแต่ต้องไม่ให้การแข่งขันนั้นกลายไปเป็นความขัดแย้งส่วนจีนเองบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างจีนกับสหรัฐต้องอิงอยู่บนสามหลักการนะครับก็คือเรื่องของการอยู่ด้วยกันอย่างสันตินะครับเคารพซึ่งกันและกัน รวมทั้ง ความร่วมมือกันที่วินวินนะครับก็คือชนะทั้งสองฝ่ายนะครับน่าสังเกตนะครับว่าเจเน็ต เยเลนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของสหรัฐก็อยู่ร่วมในเวทีการประชุมนี้ด้วยนะครับแต่ว่าไม่มีทางฝ่ายจีนนะครับไม่มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทางสหรัฐอเมริกาต้องการให้จีนนะครับสนับสนุนสหรัฐในเรื่องของการซื้อพันธบัตรรัฐบาลของสหรัฐต่อไปหรือไม่เนื่องจากรัฐบาลสหรัฐตอนนี้นะครับมีโครงการที่จะต้องใช้เงินมากมายมหาศาลครับติดตามรายละเอียดได้จากทางเว็บไซต์ของทางบัวหลวงและโปรดติดตามโซเชียลมีเดียทางบัวหลวงความไม่อย่าง Facebook Twitter Instagram รวมทั้ง บี เอฟ Mobile Application และอย่าลืมกด subscribe YouTube เพื่อรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารล่าสุดครับ